เพื่อนๆ รู้หรือยัง แบรนด์แม่มดออนไลน์เขาเปิดรับกาแฟพ่อมดรุ่นแรก yes ใครได้ขายของรุ่นแรกนะเขารู้กันเลยทั้งวงการว่ารวยรุ่นแรก ใครทำใครรวย เปิดตัว เก้าสิบเก้า บาทหนึ่งกล่อง ถ้าเกิดสามกล่องส่งฟรี oh my gosh กาแฟกินหมดง่าย ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำบอกได้เลยว่า โอ้โห ปังมาก ๆ ยิ่งเป็นกาแฟอัดแน่น ยี่สิบสี่ ชนิด ใส่ซีบูดีน โปรเจกต์รวยด้วยกัน ปลดล็อกแล้วนะ รีบจองให้ทันนะ ทักถามแม่มดออนไลน์ด่วนเลย ใครไม่มีประสบการณ์เขาก็มีห้องสอนทุกอย่างเลย รีบจองเลย เดี๋ยวของมาแล้ว ชาวบ้านเขาจะรวยก่อน รวยรุ่นแรก ใครๆก็รู้พ่อมดกัน เอ้ย ไม่ใช่ พ่อมดคอฟฟี่ โปรเจกต์ยักษ์แห่งปี ใครพลาดเสียดายแทน แม่มดออนไลน์ รุ่นที่หนึ่ง รุ่นรวยไปด้วยกัน แม่มดออนไลน์ แม่มดออนไลน์ แม่มดออนไลน์ฮ่า